พอเพียงคำคำนี้ไม่ใช่คำใหม่อีกต่อไป เพียงแต่ว่าเราเข้าใจความหมายที่ถูกต้องของคำคำนี้จริงหรือ หลายคนเข้าใจว่าพอเพียงหมายถึงต้องปลูกผักกินเอง กินอยู่อย่างประหยัด ต้องไม่ซื้อข้าวของ ไม่ใช้จ่ายเงินทอง นั่นเป็นเพียงส่วนเสี้ยวเดียวของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีกระแสพระราชดำรัสไว้ว่า คนเราถ้าพอในความต้องการก็มีความโลภน้อย เมื่อมีความโลภน้อย ก็เบียดเบียนคนอื่นน้อย มีความคิดว่าทำอะไรต้องพอเพียง หมายความว่าพอประมาณ ไม่สุดโต่ง ไม่โลภอย่างมาก คนเราก็อยู่เป็นสุข
กี่หมื่นวันผ่านพ้น
โรงเรียนไตรมิตรวิทยาคาร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 1 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ก่อตั้งเมื่อวันที่ 29 มิถุนายน พุทธศักราช 2488 ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 178 หมู่ 1 บ้านปริงเปน ตำบลหลักเขต อำเภอเมืองบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์ ผู้อำนวยการคนปัจจุบัน นายทองดีอาจทวีกุล ผลการดำเนินงานพัฒนาคุณภาพการศึกษาในรอบปีที่ผ่านมา โรงเรียนไตรมิตรวิทยาคาร ได้มุ่งเน้นให้ความสำคัญในด้านการพัฒนาบุคลากรและนักเรียน ด้านการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนการสอน และการบริหารงานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาอย่างต่อเนื่อง และมีผลงานการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงโดยสรุปดังนี้ การบริหารจัดการสถานศึกษาด้านนโยบาย 1. มีนโยบายน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาขับเคลื่อนในสถานศึกษา และบูรณาการในแผนปฏิบัติงานประจำปี โดยมีแผนปฏิบัติงานที่สอดคล้องกับนโยบายของสถานศึกษา ที่เกิดจากการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย มีการจัดกิจกรรมครอบคลุมทุกกลุ่มงานอย่างเหมาะสมกับสภาพความเป็นจริงและทางภูมิสังคมของสถานศึกษา 2. การดำเนินการตามแผนนโยบายปฏิบัติการประจำปี โรงเรียนได้ดำเนินงานตามเกณฑ์ที่มีการประชุมชี้แจงนโยบาย
จังหวะของในหลวงมากรักในหลวงมากค่ะ
แต่งตั้งผู้รับผิดชอบ ดำเนินงานตามแผนปฏิบัติงานอย่างเหมาะสมกับสถานการณ์
ชีวิตของพวกเราทุกคนถ้าไม่ใช่เพราะในหลวงก็คงจะไม่มีวันดีขึ้นจนถึงทุกวันนี้
และสภาพความเป็นจริง
อย่างผมเป็นมะเร็งอย่างนี้
3. ติดตามผลการดำเนินการตามนโยบายและแผนปฏิบัติการประจำปี
ผมไม่มีสิทธิ์
โรงเรียนได้นำผลการปฏิบัติรายงานผลแก่ผู้เกี่ยวข้องได้รับทราบ
อยู่กับเราทุกวัน
4. นำผลการติดตามมาพัฒนานโยบายงาน โครงการขับเคลื่อนในสถานศึกษา มีการสรุปรายงานมาปรับปรุงงานในโอกาสต่อไป ด้านวิชาการ 1. มีแผนงาน โครงการ กิจกรรมด้านวิชาการที่ส่งเสริมการบูรณาการสู่การเรียนการสอน โรงเรียนมีแผนงานด้านวิชาการ บุคลากรและผู้เกี่ยวข้องของสถานศึกษา มีส่วนร่วมในการจัดทำแผน แต่งตั้งผู้รับผิดชอบ และจัดสรรทรัพยากรสนับสนุน มีโครงการ กิจกรรม ครอบคลุมทุกกลุ่มงานและทุกระดับชั้น และมีความยืดหยุ่นในทางปฏิบัติ เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงต่างๆ
พระองค์ท่านนั้นเหมือนไก่
2. การดำเนินการ
ให้เด็กคน
แผนงานโครงการ
ได้มีเด็ก และให้เขา
กิจกรรมด้านวิชาการ
ทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์
มีการประชุมชี้แจงการดำเนินการตามแผนงาน
ไม่ว่าจะใคร ไม่มีอะไร
โครงการกิจกรรมด้านวิชาการ
ก็จะมีพระองค์ท่าน จากพระองค์ท่าน
ดำเนินการแต่งตั้ง
เป็นแบบอย่าง
มีผู้รับผิดชอบดำเนินโครงการกิจกรรม
และกำลังใจ และกำลังแรงใจให้พวกเด็ก
ตามแผนส่งเสริมงานวิชาการทุกขั้นตอน 3. ติดตามผล แผนงาน โครงการ กิจกรรมด้านวิชาการ มีผู้รับผิดชอบการติดตามผลการปฏิบัติงานตามแผน มีเครื่องมือ วิธีการติดตามผลการปฏิบัติงาน และรายงานการติดตามผล 4. นำผลการติดตามไปพัฒนาแผนงาน โครงการ กิจกรรมด้านวิชาการ มีการพิจารณาร่วมกันระหว่างผู้เกี่ยวข้อง เพื่อหาสาเหตุและปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อการปฏิบัติงาน มีการพิจารณาหาแนวทางแก้ไข ปรับปรุงพัฒนา ดำเนินการแก้ไข ปรับปรุงพัฒนางาน ส่งเสริมด้านวิชาการ รายงานแจ้งให้ผู้เกี่ยวข้องได้รับทราบถึงผลการแก้ไข ด้านงบประมาณ 1. มีการวางแผนการบริหารจัดการงบประมาณของสถานศึกษา ที่สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีแผนการบริหารจัดการงบประมาณ บุคลากรและผู้เกี่ยวข้องของสถานศึกษา มีส่วนร่วมในการจัดทำแผนการบริหารจัดการงบประมาณ มีการจัดสรรงบประมาณอย่างเหมาะสมสำหรับแต่ละโครงการกิจกรรม คำนึงถึงการใช้ประโยชน์ของทรัพยากรที่มีอยู่อย่างคุ้มค่า และผลที่จะเกิดขึ้นในระยะยาว 2. ดำเนินการตามแผนงบประมาณของสถานศึกษา มีการประชุมชี้แจงการดำเนินการบริหารจัดการงบประมาณ ให้บุคลากรและผู้เกี่ยวข้องของสถานศึกษาทราบ มีผู้รับผิดชอบการเบิกจ่าย และบริหารจัดการงบประมาณแต่ละโครงการ กิจกรรม ตามแผนงบประมาณ มีการเบิกจ่ายและใช้ทรัพยากรตามแผนงบประมาณของสถานศึกษาอย่างโปร่งใส มีการเบิกจ่ายงบประมาณ และใช้ทรัพยากรตามความจำเป็น สามารถตรวจสอบการเบิกจ่ายได้ทุกโครงการกิจกรรม 3. ติดตามผลการดำเนินงานตามแผนงบประมาณของสถานศึกษา มีผู้รับผิดชอบที่ชัดเจนในการติดตามผลการใช้งบประมาณ ตามวัตถุประสงค์และเป้าหมายของโครงการกิจกรรมที่ตั้งไว้ มีการตรวจสอบความถูกต้องเหมาะสม และความซื่อสัตย์สุจริตในการใช้งบประมาณ และมีการรายงานผลการติดตามผล การใช้งบประมาณแก่ผู้ที่เกี่ยวข้อง 4. นำผลการติดตามมาพัฒนาและปรับปรุงการบริหารจัดการงบประมาณ มีการพิจารณาร่วมกันเพื่อหาสาเหตุและปัจจัยที่ส่งผลกระทบทั้งทางบวกและทางลบต่อการบริหารจัดการงบประมาณ หาแนวทางแก้ไข ปรับปรุง พัฒนา ให้ดำเนินการบริหารจัดการงบประมาณของสถานศึกษาให้ได้ผลดียิ่งขึ้น ดำเนินการปรับปรุง พัฒนาการบริหารจัดการงบประมาณ ตามข้อเสนอ รายงาน แจ้งให้ผู้เกี่ยวข้องได้รับทราบ ด้านบริหารทั่วไป 1. บริหารอาคารสถานที่ จัดการแหล่งเรียนรู้ในสถานศึกษา แต่งตั้งผู้รับผิดชอบการใช้ ดูแล รักษา ปรับปรุงอาคารสถานที่ และจัดการแหล่งเรียนรู้ในสถานศึกษาอย่างเหมาะสม ผู้เรียน บุคลากรที่เกี่ยวข้องของสถานศึกษา มีส่วนร่วมในการใช้ ดูแล รักษา ปรับปรุงอาคารสถานที่ และจัดการแหล่งเรียนรู้ในสถานศึกษา ใช้ประโยชน์อาคารสถานที่ สภาพแวดล้อม แหล่งเรียนรู้ในสถานศึกษาอย่างคุ้มค่า และเกิดประโยชน์ต่อการเรียนรู้ที่จะอยู่อย่างพอเพียง มีการบำรุงรักษาอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อม แหล่งเรียนรู้ในสถานศึกษาอย่างสม่ำเสมอ และใช้ประโยชน์ได้นาน 2. ประสานสัมพันธ์กับชุมชน ให้มีส่วนร่วมในการส่งเสริมการเรียนรู้ เพื่อการอยู่อย่างพอเพียง แต่งตั้งผู้รับผิดชอบงานประสานสัมพันธ์กับชุมชน ให้เข้ามามีส่วนร่วมในการส่งเสริมการเรียนรู้ เพื่อการอยู่อย่างพอเพียงในสถานศึกษา ชุมชน บุคลากรของสถานศึกษา รวมถึงผู้เรียน มีส่วนร่วมในการประสานสัมพันธ์กับชุมชน เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ ใช้ประโยชน์จากบุคลากรและทรัพยากรของชุมชน ในการส่งเสริมการเรียนรู้อย่างสม่ำเสมอ
อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ แค่มีคำว่าพอก็สุขเกินใคร